สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติบราซิลไป1-9 และทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมโปรตุเกสไป1-4 ในศึกฟุตซอลโลก โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติบราซิลไป1-9 กันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า การได้เล่นกับทีมอันดับ 2 ของโลก แล้วยังคงสามารถครองบอลได้ สร้างสรรค์โอกาสในการยิงประตูได้ และยังมีการประสานงานที่สวยงามอยู่บ้าง ต้องขอบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมาก นักเตะดูมีคลาสขึ้นเยอะ ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ไม่มีอะไรต้องไปเศร้า การยิงได้1ประตูในคืนนี้ถือเป็นเกียรติแล้ว ต้องขอบอกเลยว่าผมมีความสุขมากที่ได้เห็นสิ่งนี้ เก่งมากเลยทุกคน มุมมองท่านต่อมาครับ โชคดีที่พวกเราไม่แพ้มากเหมือนกับอียิปต์ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ก็ยังดีที่ยิงได้1ประตู ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ดูทีมบราซิลเล่นแล้วน่ากลัวมาก ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า ยิงได้1ลูกก็ถือว่าดีมากแล้วสู้ๆคอมเมนต์ท่านมาครับ สู้ๆนะเวียดนาม ไม่แพ้ถึงเลข2หลักก็ถือว่าโอเคแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า วันนี้ผู้รักษาประตูผิดพลาดเยอะมาก ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆก็ผิดพลาดเยอะเช่นกัน ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญในนัดถัดไปคือนัดชี้เป็นชี้ตายในเกมที่พบกับปานามา มุมมองท่านต่อมาครับ แล้วผลของทีมไทยล่ะเป็นยังไงบ้าง จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า แพ้ไป1-4 ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า ในนัดต่อไปพยายามเอาชนะให้ได้นะ เวียดนามจงก้าวต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เสียไป9ประตูเหมือนกับอียิปต์แต่พวกเราได้ประตูแห่งเกียรติยศ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เสียประตูจากความผิดพลาดไปอย่างมากมาย น่าเสียดาย คอมเมนต์ท่านมาครับ ถือเป็นบทเรียนที่มีประโยชน์ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า เฟอร์เราเล่นได้น่ากลัวมาก มุมมองท่านต่อมาครับ พยายามแล้วแต่ก็ยังคงพ่ายแพ้ ถือว่าน่ายกย่องมาก พวกเขาแข็งแกร่งกว่าพวกเราในทุกๆด้าน ทั้งทางด้านร่างกาย แท็กติก และความเร็ว เวียดนามเล่นดีแล้ว ได้โปรดอย่าโศกเศร้ามากจนเกินไป คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า นัดต่อไปที่จะพบกับปานามา ถือเป็นนัดตัดสินชะตาของเวียดนาม เป็นกำลังใจให้กับนักเตะทุกคนนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นัดต่อไปต้องได้ 3 คะแนน ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า โชคดีที่หลังจากสกอร์ 7-1 แล้ว ทีมบราซิลเริ่มจริงจังน้อยลง พวกเขาผ่อนเกมลง แพ้ 9-1 ก็ถือว่าโอเคแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ น่าเสียดายที่ยังคงมีความผิดพลาดส่วนบุคคลอยู่เล็กน้อย ซึ่งนำไปสู่การเสียประตู แต่วันนี้พวกเขาทำได้อย่างดีที่สุดแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า แพ้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้ว จำได้ว่าในปี 2008 ญี่ปุ่นก็เสียประตูให้กับบราซิลไป 12 ลูก และเมื่อ 5 ปีก่อน ซึ่งตอนนั้นออสเตรเลียยังคงแข็งแกร่ง ก็ยังเสียประตูให้กับบราซิลไป 11 ลูก มุมมองท่านต่อมาครับ แพ้ไม่ถึง 10 ลูกก็ถือว่าโอเคแล้ว ยิงได้ 1 ประตูถือว่าเป็นเกียรติ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า แพ้น้อยกว่า 10 ลูก ผ่าน ยิงได้ 1 ประตู ผ่าน เยี่ยมมากเลยทุกคน พยายามให้หนักขึ้นในนัดถัดไปนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เสียน้อยกว่า 10 ประตูถือว่าประสบความสำเร็จ แต่น่าเสียดายที่สกัดเข้าประตูตัวเองมากเกินไป มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า พยายามติดตามชมทั้งสองคู่ ทีมบราซิลนั้นแกร่งเกินไป ในแมตช์นี้ ถ้าพวกเราไม่ผิดพลาดเอง ก็คงจะเสียประตูน้อยกว่านี้ ค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของสภาพจิตใจ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าสามารถทำประตูได้ และเสียน้อยกว่า 10 ประตู ตอนนี้ต้องเตรียมพร้อมที่จะพบกับปานามาอย่างเต็มที่ ส่วนทีมไทยถือว่าเล่นได้ดีเลย เล่นแบบตาต่อตาฟันต่อฟันกับทีมโปรตุเกส เกือบจะได้ประตู 3-4 ครั้ง แต่หลังจากเสียประตูที่ 2 ฟอร์มก็ตกลงไป คอมเมนต์ถัดมาครับ ทีมไทยเล่นดีมาก แต่โปรตุเกสนั้นแข็งแกร่งเกินไป จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า ทีมไทยยังคงเป็นทีมระดับท็อปของเอเชียเสมอ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยที่จะเล่นได้แบบนั้น ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่า แข็งแกร่งเกินไป มุมมองท่านต่อมาครับ ยิงได้1ประตูก็ถือว่าดีมากแล้ว อย่าไปเปรียบเทียบกับไทยเลย พวกเขาพัฒนาฟุตซอลมาก่อนพวกเรา ทีมไทยอยู่ในระดับเอเชียแล้ว ส่วนเวียดนามเล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าพัฒนาไปมากแล้ว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า แพ้ไม่เกินเลข2หลัก ก็ถือว่าพวกคุณประสบความสำเร็จแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามยังคงมีความหวังในนัดที่จะพบกับทีมปานามา มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า สกอร์นี้ถือว่าดีมากแล้วสำหรับเวียดนาม คอมเมนต์ท่านมาครับ แพ้น้อยกว่า 10 ลูก ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า บราซิลเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก การแพ้เยอะขนาดนี้ถือเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยาก แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ทีมของพวกเรายิงประตูได้ และได้ประสบการณ์สำหรับในนัดถัดไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมที่จะพบกับทีมปานามา มุมมองท่านต่อมาครับ แม้ว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้ แต่นักรบเสื้อแดงก็ทำอย่างดีที่สุดแล้ว และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า ยิงได้1ประตูก็ถือว่าดีมากแล้ว ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยแพ้ให้กับทีมชาติโปรตุเกสไป1-4 ในศึกฟุตบอลโลกกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า แต่พวกเขาแพ้น้อยก็ถือว่าดีมาก จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า อับอายน้อยกว่า แล้วก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า มันเป็นการดีที่จะยอมรับนะ ส่วนคุณอย่าไปลากคนอื่นมานั่งอยู่ข้างกับคุณเลย มุมมองท่านต่อมาครับ พวกเขาคือ top 2ของเอเชีย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า top 3นะ ต่อจากญี่ปุ่นและอิหร่าน แล้วเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า อันที่จริงแล้วไทยเหนือกว่าญี่ปุ่น เป็นรองแค่อิหร่านเท่านั้น ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า ญี่ปุ่นยังคงเหนือกว่าอยู่นะ จากนั้นก็มีชาวเวียดนามอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า ฟุตซอลญี่ปุ่นดีกว่าทีมไทยนะ แต่ก็มีแพ้ให้กับทีมไทยอยู่บ้าง จำได้ว่าในเอเชีย มีแค่ญี่ปุ่นเท่านั้นที่เล่นได้อย่างสูสีกับอิหร่าน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทีมไทยอยู่ในอันดับที่ 16 ส่วนพวกเราอยู่ในอันดับที่ 43 ดังนั้นพวกคุณควรจะดูถูกผู้อื่นให้น้อยลงนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ลาวตะวันออกแพ้ให้กับบราซิล ส่วนลาวตะวันตกแพ้ให้กับบราซิลแห่งยุโรป พยายามให้ดีที่สุดในนัดถัดไปนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า ยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมไทยสมควรได้คะแนน ด้านเทคนิคและร่างกายถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว และความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า คลาสของไทยอยู่ในระดับที่สูงจริงๆ เกือบจะเขย่าโลกได้แล้ว หวังว่าในปีนี้ทั้งเวียดนามและไทยจะผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปได้นะ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้กับทีมชาติบราซิลไป1-9 และทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติโปรตุเกสไป1-4 ในศึกฟุตซอลโลก หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ